ใต้ร่มเงาแห่งศรัทธา วัดธรรมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีสิ่งที่ทรงคุณค่าถูกอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ณวัดแห่งนี้คือหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์จากประเทศศรีลังกา ที่สืบสายตรงจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ณพุทธคยา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ได้รับการปลูกขึ้นอย่างงดงาม เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งไมตรีจิตระหว่างสองชาติที่หยั่งรากไว้บนแผ่นดินไทย แต่ว่าเรื่องราวระหว่างประเทศไทยกับศรีลังกา มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนั้น เราไปดูกันที่พิพิธภัณฑ์พระอุบาลีมหาเถระกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระอุบาลี
นะ
นี่
ไม่ธรรมดาวัดนี้มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ
สวยงามมากนะฮะ
แอบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางนะฮะร่มไม้ในป่าเลยล่ะ
ร่มรื่น
จัดวางอย่างมืออาชีพสวยงามเป็นระเบียบนะฮะเป็นห้องแอร์เย็นเจี๊ยบสบายเลย
ครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยากให้ท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมครับ
เล่าให้ฟังหน่อยพี่พิพิธภัณฑ์ชื่อเต็มชื่อว่าอะไร
พิพิธภัณฑ์พระอุบาลีมหาเถระ
ครับ
สร้างเมื่อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
โอ้วัตถุประสงค์อืม
ในวาระสองร้อยหกสิบ ปี ที่เราเห็นรูปหล่อเนี่ยนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นชาวอยุธยาและคนไทยด้วยกันเนี่ยร่วมกันปิดทอง ในสมัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไม้มะฮอกกานีที่เป็นรูปเคารพพระอุบาลีเนี่ยมาจากศรีลังกา แต่ว่าตะเวนไปทั่ววัดในอยุธยาประมาณ ห้าหก วัด แล้วเราก็ร่วมกันที่บริจาคเงินแล้วก็เอามาปิดทอง
องค์นี้ใครสร้างครับ
รัฐบาลศรีลังกา
โอ้นี่นี่คือ
รัฐบาลศรีลังกาเป็นคนสร้างให้
งานฝีมือของศรีลังกาอ๋อไม้มะฮอกกานี
ใช่ค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ของศรีลังกาอ๋อครับ
ใช่ค่ะค่ะ อยากจะ ให้ท่านชมธรรมาสน์เก่าแก่ที่สุดสมัยอยุธยาหรือรัตนโกสินทร์ตอนต้น
โอ
สาม
้
องค์นี้นะคะ ก็คือว่าการที่หลานของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งมาบูรณะเนี่ย จริงๆธรรมาสน์พวกนี้มันพังหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่าในปีที่มาสร้างพิพิธภัณฑ์ก็เลยมีบูรณะใหม่ แล้วธรรมาสน์ลักษณะนี้เนี่ยการบูรณะโดยกรมศิลปากรเพื่อให้เราสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะอยุธยาตอนปลาย เราจะเห็นลักษณะชิ้นไม้สวยงามเดิมๆแบบอยุธยา
เหมือนเราได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้เห็นธรรมาสน์แบบนี้นะท่านผู้ชมหาดูได้ยากนะครับ
แล้วเมื่อกี้ตรงนี้เล่าไปแล้วพี่กำลังจะย้อนถึง
ทีนี้พระอุบาลีเนี่ยอยากจะเล่าความเป็นมาให้ฟังนิดหนึ่งว่าจริงๆเป็นสมณนาม ไม่ได้เป็นชื่อของบุคคล
เป็นชื่อตำแหน่ง
ตำแหน่ง
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งเป็นตำแหน่งสูง ถ้าเปรียบในปัจจุบันน่าจะเป็นระดับชั้นรองสมเด็จ
ครับ
แต่ว่าชื่ออุบาลีมีชื่อจริงๆ ซึ่งเป็นพระสาวกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระธรรมวินัยสมัย
อันนี้คือตั้งแต่พุทธกาล
พุทธกาล
อ่า
นี่นะฮะเป็นผนังแผนที่อาณาจักรอยุธยาสมัยนู้นนะฮะ
นี่ค่ะอยุธยา
อยุธยาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เดินทางไปใช่ไหมฮะ
ไปศรีลังกา
เป็นเส้นทางไปศรีลังกาหนุ่มนู่นเมืองลังกา
คุณผู้ชมครับในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระอุบาลีมหาเถระพระราชาคณะผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาได้รับพระกรุณาเดินทางข้ามทะเลไปยังศรีลังกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ท่านเดินทางพร้อมคณะไปยังเมืองแคนดี้ดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ทำการอุปสมบทสามเณรชาวสิงหลหลายร้อยหลายพันรูปจนนำไปสู่การฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในศรีลังกาและถือกำเนิดนิกายสยามวงศ์ซึ่งเป็นนิกายสำคัญของประเทศศรีลังกาจนถึงปัจจุบัน
ฉะนั้นใครๆที่ต้องการความเป็นการบวชที่บริสุทธิ์น่ะ ก็จะไปบวชที่ศรีลังกา
เดินเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์กันเย็นๆสบายอกสบายใจกันแล้วสถานที่ต่อไปที่จะไปชมกันก็คือหอไตรบอกเลยนะครับว่าเก่าแก่ดั้งเดิมคงสภาพไว้ได้คลาสสิกสุดๆเลยครับถูกใจพี่หนุ่มพี่แท่งแน่นอน
นี่นะพี่นะ
เชิญครับพี่สมรักโอ้โห
โอ้
สวยมากๆท่านผู้ชมคลาสสิก
ขึ้นขึ้นได้ไหมพี่ ขึ้นได้นะ
ขึ้นได้ขึ้นได้เชิญครับเชิญครับ
ขึ้นได้ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับน่าภูมิใจมากวันนี้หนุ่มแท่งอารามทัวร์นะครับโอ้โหพามาเห็นสถานที่เก่าแก่โบราณแบบนี้นะ
ครับ
และยังคงความคลาสสิกคลาสสิกจริงๆ
มีความสำคัญอย่างไรครับ
หอไตรเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
ครับ ครับ ครับ
ก็มีจิตรกรรมซึ่งตอนนี้เราอนุรักษ์ไว้ได้เท่าที่ยังเหลืออยู่
เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นท่านผู้ชม
เท่าที่เห็นและยังเหลืออยู่นะคะด้านบนสุดเหนือหน้าต่างเนี่ยจะเป็นเทพชุมนุม
ครับ
นะคะ
เป็นภาพวาดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ที่ห้าค่ะแต่อาจจะวาดโดยฝีมือช่างราชไม่ใช่ช่างหลวงเพราะว่า
อ๋อ
จะค่อนข้างลายเส้นอะไรไม่ได้คอมพลิเคทมาก
ช่างชาวบ้านที่อยุธยานี่แหละ
แล้วก็ตรงที่เห็นตรงข้างหลังที่ตรงกับคุณหนุ่มนั้นนะคะก็คือเป็นพระพุทธเจ้าโปรดปัญจวัคคีย์ห้าองค์
อ่า
นะคะ
พุทธประวัติ
พุทธประวัติแล้วด้านหลังเสาเนี่ยจะมีภาพของในหลวงรัชกาลที่ห้าทรงเครื่องแบบแบบยุโรป แต่ว่าตอนนี้คนจะไม่รู้ว่านั่นเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์เพราะว่าพระพักตร์หายไปแล้ว
ครับ ครับ
เลือนลางมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ที่จริงแล้วตรงกันข้ามกันเนี่ยคือเป็นตำแหน่งที่ตั้งวัดวัดศพสวรรค์ในอดีต
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นที่เผาของพระสุริโยไทย
โอ
เราจึงเห็นเจ้ดีย์พระศรีสุริโยไทย
สวยมากนะท่านผู้ชมมองจากฝั่งนี้
ที่ยอดยอดท่านสีทอง
ใช่
ยอดองค์องค์
ที่ปิด
ใช่
เจดีย์
ทองอยู่นะเจดีย์ตรงข้ามเลย
ใช่ ค่ะก็คือเพราะว่าเพราะว่าเราตรงข้ามกับวัดศพสวรรค์แต่วัดศพสวรรค์ปัจจุบันเป็นสำนักศิลปากรที่สามไปแล้ว
โดดเด่น โดดเด่นสวยงาม ครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเจดีย์ยังอนุรักษ์ไว้อยู่
แล้วหอไตรแห่งนี้เนี่ยเออมี อะไรเรื่องราวอะไรบ้างฮะหรือว่ามีของอะไรอยู่ในนี้บ้างครับ
ไม่ได้มีสมบัติหรือของแต่ว่าจะเล่านิดนึงว่าอาจารย์มีการมารีเสิร์ชซ้ำเหมือนกันว่าบางครั้งเวลาอยุธยาเราเรียกคำว่าหอไตรเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อ่า
เช่นอาจารย์ที่ศิลปากรท่านหนึ่งท่านมาทำวิจัยว่าตรงนี้อาจจะเป็นพระพลารับเสด็จรัชกาลที่ห้าไหมเพราะว่าทำไมหน้าบันต้องมีตราอามแผ่นดิน
อืมอืม อ่า
อ่าซึ่งมันมีตราอามแผ่นดินแล้วก็มีช้างเอราวัณ
ครับ
แล้วก็มีปีกสร้างอย่างเบ็ดเสร็จเลยเป็นไปได้ไหมว่าเนื่องจากพระพระพุทธเจ้าหลวงเองเนี่ยเคยเสด็จมาที่วัดธรรมารามก่อนที่จะสร้างอันนี้นะคะ
อืม ฮะ
ครับ
พระองค์เคยเสด็จมาตรงบริเวณนี้แหละ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ
อืม ครับ
ในเวลานั้นคือเอ่อ เอ่อเดือนสิบสองขึ้นหกค่ำพระองค์ต้องมาทอดกฐินหลวงเอง
ครับ อืม
ที่วัดสุวรรณดาราราม
ครับ
ที่วัดเสนาสนารามแล้วก็ล่องเรือมาตามแม่น้ำ
ฮะ ครับ
จนมาถึงวัดนี้
อืม
ซึ่งเชื่อว่าวัดนี้ความสำคัญอยู่ที่ว่าในสมัยอดีตเนี่ย พระบรมราชชนกของพระองค์คือรัชกาลที่สี่
ครับ
ครับ
แล้วเป็นไปได้ว่า ในหลวงรัชกาลที่สี่เนี่ยก็เป็นคนที่มีเอ่อเรียกว่า สายสัมพันธ์กับลังกามาก
ครับ
อาจจะมีดำริในการอนุรักษ์วัดนี้มาตั้งแต่สมัยนั้น
อืม
ก็พระองค์เสด็จมาแต่ว่าในสมัยนั้นก็เสด็จมาโดยที่มีบันทึกในพระราชกิจรายวันว่า สองพันสี่ร้อยยี่สิบ
ครับ
มาทอดกฐินแล้วพระองค์เนี่ยแวะ มาจอดเรือตรงที่ท่าน้ำวัดนี้
อืม
แล้วท่าน้ำวัดนี้ก็คือว่าขึ้นมาแต่ว่าบอกว่าไม่ได้มีของอะไรมากมาย
ครับ
เอ่อเท่านั้นเองก็คือแต่ว่าพระองค์พูดง่ายๆว่าในหลวงรัชกาลที่ห้ามีประวัติว่าเคยเสด็จวัดนี้แน่นอน
เพราะฉะนั้นพอหลังจากนั้นมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก็เลยมาสร้างพระพาที่ประทับ
สร้างหอไตรเป็นไปได้
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นหอไตรของทางวัด
ค่ะอาจจะเป็นไปได้ อ่า
อันนี้คือนักประวัติศาสตร์บางท่านก็ให้ข้อคิดเห็นไว้
ค่ะ
อาจจะเป็นประมาณนั้น
ใช่อาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นหอไตร
นะครับ ครับผมนะครับ
ค่ะ
ก็มีชื่อผู้สร้างอะไรตรงนี้หมดเลยพี่แท่ง
ครับ
ปากประตูทางเข้าเป็นภาษาโบราณภาษาเก่าเลยนะใช้รอสอ
อ่า
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่พุทธศักราชเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ก็เป็นรอสออยู่เลย คลาสสิกเก่าแก่นะผู้ชม
แล้วด้านล่างนะพี่
เนี่ยฮะ
ด้านล่างจริงๆมันเหมือนเป็นใต้ถุนไม่ได้ไม่ได้ทำ
อ๋อ
เก็บสมบัติทองคำของกรุง
อะไร
ไม่ใช่มันเป็น
ศรีอยุธยา
<laughs> เป็นเป็นห้องเก็บของอะไรไหมตอนนี้
<laughs> ไม่ค่ะแต่ความสำคัญอย่างหนึ่งที่เราเห็นแล้วเหยียบตอนนี้จริงๆแล้วมันถูกบูรณะโดยรัฐบาลศรีลังกา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อ๋อท่านเขามาบูรณะให้
เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยหอไตรมันทรุดโทรมจนเรียกว่าถ้าเราอยู่ฝั่งนู้นมานะ
ครับ
แล้วประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าเนี่ยหอมันโยจะพังแล้ว
อ่า
แล้วรัฐบาลศรีลังกาเนี่ยบริจาคเงินให้ประมาณร่วมสามล้านบาท
ครับ
อ่า
บูรณะหอไตร
โอ้โห ตรงจุดนี้มองเห็นความงดงามของเจดีย์พระศรีสุริโยไทยอีกฝั่งของแม่น้ำได้อย่างชัดเจน ถ่ายรูปเช็คอินได้เลิศเลยล่ะครับผม วันนี้ได้พาคุณผู้ชมมาเที่ยววัดธรรมาราม และฟังเรื่องราวความสำคัญของพระอุบาลีมหาเถระในครั้งอดีต อิ่มบุญอิ่มใจจริงๆเลยล่ะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ